สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ลานกางเต็นท์ P&N Valley นะคะที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีลานกางเต็นท์ที่นี่นะคะวิวดีแล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะมีหลายจุดมากๆให้เลือกกางกันนะคะที่สำคัญคือห้องน้ำดีมากๆสายแคมป์ต้องไม่พลาดกันนะเรามาช่วงปลายเดือนตุลานะคะคืออากาศช่วงเนี้ยกำลังดีเลยแล้วก็ไม่ร้อนนะคะกลางวันเนี่ยก็จะประมาณ 29 องศานะไม่ถึง 30 แต่กลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าหนาวเลยค่ะก็คือแบบมีแบบแตะ 20 องศา โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ละจุดของที่ลานนะคะว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวไปดูกันเลยติดตามด้วยนะ บรรยากาศทางเข้าลานนะคะลานที่เราจองไว้คือเนินที่ 13 นะต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามานะคะขับรถตรงเข้ามาเรื่อยๆจะเจอกับลานแต่ละโซนอยู่ฝั่งขวามือเลยค่าบริการกางเต็นท์คนละ 300 บาทนะยกเว้นโซน VIP จะ 400 บาทค่ะมีสัญญาณมือถือและไฟฟ้าตามจุดต่างๆลาน P&N จะได้วิวภูเขาแบบ 180 องศาเลยนะคะมีทั้งลานสนามหญ้าและลานหินแต่ไม่มีบริการอาหารตามสั่งนะคะมีขายน้ำแข็งค่ะเราจะพามาดูแต่ละโซนกันนะคะจากทางเข้าลานเลี้ยวมาทางซ้ายจะเจอลานเบอร์ 9 ก่อนเลยและเรียงมาจนสุดที่เนิน 13 ค่ะ มีบริการบ้านพักหลังใหญ่ด้วยสำหรับคนที่ไม่อยากนอนเต็นท์นะแต่ทางลานบอกว่าช่วงนี้ปิดบริการอยู่นะคะถ้าใครจะจองต้องเช็คไปที่เพจลานนะคะ ตรงนี้คือลานเนินน้ำนะคะวิวประมาณนี้เลยกางได้หลายเต็นท์อยู่ ถัดมาจะเป็นลานหินเบอร์ 9 นะคะมีร่มไม้บังแดดได้แล้วก็เห็นวิวน้ำด้วย เนิน 10 จะเป็นสนามหญ้านะและเห็นวิวภูเขาแบบ 180 องศาเลยแต่ไม่ค่อยมีร่มไม้นะคะเพราะว่ามันจะอยู่บนเนิน อันนี้ลาน VIP ค่ะเราไม่ได้เดินขึ้นไปถ่ายคลิปไว้นะจะอยู่บนเนินสูงตรงนู้นเลยค่ะและส่วนตัวมากๆเพราะไม่มีใครมากางใกล้ๆนะคะมีทางขึ้นเป็นของตัวเองพร้อมวิวสวยๆเพราะว่าอยู่สูงและไม่มีอะไรมาบดบังนะแต่พื้นที่ตรง VIP ไม่ได้ใหญ่มากนะคะกางได้ประมาณ 2 เต็นท์และทัฟอีก 1 อัน ถัดมาเป็นลานหินเบอร์ 16 เป็นอีกจุดที่แนะนำเลยค่ะร่มไม้เยอะไม่ร้อนแน่นอน สำหรับลานที่เรามากางคือเบอร์ 13 นะ เห็นวิวมุมสูงเลยนะคะ เรามาเป็นแก๊งเลยเหมาลานนี้ไปเลย ส่วนตัวดีมากๆ ได้วิวภูเขาอลังสุดๆ และเลือกลานหิน 16/1 ไว้กางทาร์ฟนะคะ จุดนี้ก็แนะนำเลยค่ะ ไม่ร้อนเลย มีลมพัดเบาๆ ช่วง 6 โมงวัดอุณหภูมิได้ 25 องศานะ อากาศดีมาก ในส่วนของห้องน้ำที่ลานจะมีอยู่ 2 จุดนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำใกล้ลานที่เรากางนะคะ เดินมานิดเดียวเองอยู่ติดกับลานเบอร์ 10 ห้องน้ำที่นี่ถือว่าดีเลยนะ สะอาดและใหม่แยกชายหญิง มีรองเท้าให้เปลี่ยนก่อนเข้าห้องน้ำค่ะ ฝั่งผู้หญิงจะมีห้องสุขา 3 ห้อง ห้องอาบน้ำ 2 ห้อง แต่มีเครื่องทำน้ำอุ่นแค่ห้องเดียวนะ มีปลั๊กไฟในห้องน้ำด้วยเผื่อใครอยากใช้ไดร์เป่าผมนะ อันนี้เป็นห้องน้ำอีกจุดนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับทางเข้าลานติดกับลานเบอร์ 9 นะ ฝั่งผู้หญิงมีห้องสุขา 2 ห้อง ห้องอาบน้ำ 2 ห้อง และมีเครื่องทำน้ำอุ่นแค่ 1 ห้องเช่นกัน สำหรับรีวิวลาน P&N Valley ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นสรุปไว้ให้นะ เราว่าเหมาะกับสายแคมป์ที่ต้องการมาพักผ่อน ได้อากาศดีๆ พร้อมวิวภูเขา ประทับใจเรื่องห้องน้ำเขามากๆ เพราะใหม่และสะอาดจริงๆค่ะ ตอนนี้ต้องไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ